สบาย
นักล่าฝันคนต่อไปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก็ร้องดีอะพี่
ก็โออ่ะ
ก็ออกมายืนอยู่ในโซนอันตรายเช่นเดียวกันอีกคนนึงนะครับ
เงี้ยไม่ดีอ่ะ
ดีมาก
V8 ครับ
ก็โอนะ
Music
นี่หมายถึงพี่ใช่ไหม
เชิญครับ ถึงแม้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน้อง Music เนี่ยจะต้องออกมายืนอยู่ในโซนอันตรายก็จริงนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ได้รับรางวัล จากครูใช่ไหม
ได้รับนิดหน่อยครับ
ได้รับรางวัลจากครู Voice ได้เป็นขวัญใจของครู ว่าหนูแสดงดีที่สุด
เนี่ยเขาพูดถึงครู Voice อยู่ตอนเนี้ยแล้ว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่ครับเพราะว่าคราวที่แล้วเพลง
มิวไปตอบเรื่องครูรักอะ
I Want It That Way ได้ครับก็คือ
เนี่ยเขาพูด ถึงเรื่องครู Voice อยู่
จะได้เป็นทีมอะไรเงี้ยครับก็คือมีตีแล้วก็มีแจ็คด้วยอะไรครับได้ร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
เนี่ย เขาไม่ได้พูดถึง
อ๋อได้ร่วมกันนะครับ
ไม่เขาพูดถึงครู
ครับ
ถือว่าแสดงดีแสดงได้ดีเรียกว่า
Voice เมื่อกี้เขาพูดถึงรางวัลที่ได้จากครู Voice เนี่ย
แล้วได้รางวัลเป็นอะไร
เออเขาต้องการจะให้พูดถึงไอ้ตัวนั้นนะ
ได้รางวัลเป็นรูปถ่ายครับตอนอยู่
อ๋อ
กลายเป็นพูดถึงลูกตา
บนเวทีครับ
เลยฮะแล้ว
เออ
แล้วครูรักก็ยังชม
ก็ชมนิดหน่อยครับก็
นะฮะครูรักก็ยังชมก็ยังมาชมกับอาด้วย ว่า Music เป็นคนที่ ร้องเพลงได้ดีแล้วก็แสดงได้ดี
ขอบพระคุณคุณรักนะครับ
นะครับแล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจมาให้ด้วย นะครับวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะมีกำลังใจที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอาเห็นโจทย์ของ Music ทีไรก็ใจหายทุกที เพลง Bad Boy อย่างเงี้ย
Bad Day
Bad Day
ครับ
ได้ Bad Day มาแล้วอะไรนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ชื่อ
สัปดาห์ที่แล้วมีสองเพลงครับมีเพลงข่าวร้ายกับ
ข่าวร้ายเนี่ยน่าเกลียดมากเลย
I Want
อันนี้พี่นัทเหวอ
เพลงข่าวร้ายนี่น่าเกลียดมากเลย
เออเนี่ยตอนเนี้ยเหวอไปเลยแบบเอ้าเขาเรียนน่าเกลียดเห
ถือโชคถือลางอะไรป่ะครับ
อ๋อไม่ครับก็
รอก็เราก็ลองด้วย
ได้เพลงอะไรมาก็ทำให้ดีที่สุดดีกว่า
พยายามกันแล้วกันนะเพราะว่าเพลงก็คือเพลงนะครับ
ครับพยายามทำให้ดีที่สุด
มันจะมาเป็นอาถรรพ์อะไรกับเราไม่ได้หรอกนะครับถ้าเราร้องดีมันก็คือดีนะครับจะเป็นเพลงที่ ทำนองอาจจะอกหักแต่บางคนเนี่ยร้องเพลงที่อกหักนะแต่แฟนเพียบเลยก็มี นะครับเพราะฉะนั้นเพลงไม่สำคัญเพลงสัปดาห์นี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงที่ดูแล้วว่าเราหาหนทางไม่เจอ กระทงหลงทางใช่ไหม แต่ถ้าน้อง Music ซ้อมมาดีและก็พยายามอย่างดีที่สุดแล้วเอาว่า
หน้าแดงแล้วตอนนั้น
หนูต้องหาทางเจอ
ครับ
และยังจะต้อง
หน้าแดงน้องหน้าแดงแล้วอ่ะ
โลดแล่นอยู่ในบ้าน Academy ต่อไป
ครับขอบพระคุณครับ
นะครับ อาเชื่อว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้แฟนๆขอกำลังใจให้ Music หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ไหนแม่วะ
ครับน้อง Music เตรียมตัวได้เลยครับ
แม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้หรอก แม่มิวโดนลายล้อมด้วยแฟนคลับตี
โอ้โหแฟนเยอะเลยนะครับวันนี้
จะไปไหน
จะไปซับหน้าให้น้อง Music เขา
ไม่ต้องเลยแหมนี่กระดาษซับหน้าหรือซับอะไรเนี่ย ไปทำไม
อยากจะแบ่งเบาภาระหน้าที่พี่ๆเขาบ้าง
ไม่ต้องเขามีทีมงานเขาอยู่แล้วนี่เมื่อกี้ พี่ได้ยินว่ามีชัยยามิชัยมาใช่ไหม
ไปได้ยินจากไหนมาเนี่ย
ก็พี่เดินผ่านห้องแต่งตัวเมื่อกี้มีคนเขาร้องเพลงเป็นลางสังเบา
สังหรณ์
เหมือนกัน
นั่นแหละไม่ใช่เอชยาแต่เป็นน้อง Music
เหรอ
เขาร้องกระทงหลงทาง ได้อารมณ์มากเลยอะ
อารมณ์ขนาดไหน
พี่ก็รู้ว่าเวลาหนูได้ยินผู้ชายร้องเพลงกระทงหลงทางแล้วนะอาการมันต้องตัวสั่นๆขนเนี่ยลุกสู้เกลียวไปหมด
โอ้ยที่ขนลุกดิแกปวดท้องใช่ไหม
สยิวกิ้ว
แหม สยิวกิ้วเขาอะร้องเพลงกระทงหลงทางแต่แกมันกระเทยหลงทิศ เลิกงานไม่เคยกลับบ้านเข้าไป
ไปดูน้องหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ต้อง
ใจดำ
เข้าไป
โอ้ยนี่คือกระแทกกล้อง
ไม่สวยแล้วยังซุ่มซ่ามไปไปไป
เปล่ากล้องก็ทำเหมือนกับชนมั้ง
กระทงหลงทางครับ จาก Music V8
แต่ดีมากเลยทำให้เราทำสมาธิได้เลย ตอนที่แบบว่าพี่ๆเขาออก ข้างหลังอ่ะคือแบบถ้าตื่นเต้นแบบนั่งแบบหลับตาหายใจเลย มาแล้วกระทงเรา
สวยมาก
โย่
ซ้อมมีวะ
มี
ที่ดีมากนะ ช่วยได้เยอะเลย
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง กระทงสองเราแยก กระทงเจ้านั้น ล่องไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทาง ลอยคว้างหาทางไม่
ตอนนี้ สำลักน้ำลาย เกือบไปแล้วเกือบ
ตั้งแต่วันนั้น
คือแบบ
ก็กังวลไม่
แล้วมันไม่ได้หายใจ
เฝ้าคิดกลุ่มในหัวใจ กลัวใครเขามาแย่ง เธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางหากันไม่เจอ กลัวใครเขามาพรากเธอ เหมือนดังกระทงหลง ทาง ลางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรง ว่าความรักเราอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีใหม่สมใจมุ่งหวัง พี่เหมือนกระทงหลงทาง
อะไรนะ
อ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือน 12พี่ล่องกระทงเดียวได้
ดีกันนะ
ปีนี้ไม่มีหวานใจ
รู้ป่าวว่ามิวเดินผิด
เคียงกายเหมือนใครหลายคน
ไม่มีใครรู้หรอก
กระทงอ้างว้าง
ไม่ เลยแบบว่าต้องยืนอยู่นี้นานมากเลยแบบ
ล่องไป กับสายน้ำวน เปลี่ยนความรักที่มืดมน หาคนร่วมทาง ไม่มี
ดอกนี้คิดตก
ไม่แต่ตอนนี้คือแบบว่าตั้งใจแบบว่า เดินไปข้างหลังมากเลยคือแบบเต็มที่เลยอะ คือแบบเล็งไว้แล้วแบบเอาละคราวนี้ข้างหลังบอกข้างหลังไม่ได้ไป เปิดสิ เปิดสิ เปิด เปิดสิ เปิดสิ ไม่เปิดใช่ไหมหันหลังก็ได้
เพ็ญเดือน 12
แต่เนียนนะแต่เนียนนะ
เต็มที่เลย
พี่ล่องกระทงเดียวได้
เปิดสิครับเปิด
ปีนี้ไม่มีหวานใจ เคียงกายเหมือนใครหลายคน
เขาทำสวยจังเลยอ่ะ
กระทงอ้างว้างล่องไปกับสายน้ำวน เปลี่ยนความรักที่มืดมน หาคนร่วมทาง ไม่มี
โอ้
กระทงหลงทางจาก Music
ร้องดีกว่าตอนซ้อมนะมิวอะ
V8 ครับ เชิญคุณสุเมธครับ
ภูมิใจ
วันนี้ Music ทำดีนะฮะ ดีเลย ร้องหวานมากนะฮะ ครับดีมากโดยเฉพาะดีมากในท่อนแรกๆนะท่อนแรกท่อนสองแต่พอเข้าท่อนแยกชักเริ่มหลงทางจริง ๆ มันมี บางโน้ตมันเอ๊ะมันไปไหนของมันแต่ว่าก็กลับมาได้นะฮะแล้วก็สามารถเรียกเสียงกรี๊ดได้จากการคุกเข่าทอดถอนหายใจนะฮะ <laughs> เหมือนเธอกำลังจะลอยกระทงไปนะครับ เรื่องจังหวะเนี่ยรักษาจังหวะได้ดีนะฮะแต่ว่า
ผมก็โดนเหมือนกัน 30
อยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงว่าจริง ๆแล้ว
โหมีทำกระทงมาด้วยไหม
การที่ร้องลงจังหวะมากๆเนี่ยอารมณ์มันหายมันเหมือนอยู่ในคอก แต่ถ้าเกิดเรามีปีนขึ้นไปนั่งบน คานคอกมั่งหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างคือแบบให้ดีเลย์ลงมานิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ออดอ้อนแล้วก็รู้สึก ซาบซึ้งได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าทั้งวัน คราวนี้นะครับครั้งนี้ผมว่าตรงนี้แหละลูกทุ่งสุดแล้วถ้าที่ฟังมาเป็นลูกทุ่งที่เพราะมากครับผม
ขอบคุณครับ
คุณออสครับเชิญครับ
ทำมาโดยเฉพาะเลยนะ ทำได้ดีมากนะฮะ แม้กระทั่งการแสดงออกอะไรต่างๆนี่แต่มันมีอย่างนึงก็คือการทอดเสียงเนี่ยทอดเสียงกระทงหลงทางเนี่ยมันเพลงค่อนข้างที่จะ เศร้านะฮะ คือยังอารมณ์ตรงนั้นนะยังไม่ถึงเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าส่วนรวมแล้วนี่ก็น้อง Music ทำได้ดีนะฮะทำได้ดีมากก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ เชิญคุณไก่ครับ
เอาชมพูมันเซ็กซี่
ครับ วันนี้หล่อขึ้น คนมีความมั่นใจนะครับ เวลาร้องเพลงแล้วเนี่ยมันจะดูดีขึ้นจริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ Music ทำได้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าอาจจะเข้ากับหน้า
ชอบมาก
Music ด้วย Music เป็นคนหน้าเศร้าๆอยู่แล้ว ร้องเพลงลูกทุ่ง week นี้นะครับ Music ถือว่าได้กำไรเยอะนะครับในเรื่องของการที่เก็บรายละเอียดของการเอื้อนลูกทุ่งเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลยทั้งเพราะว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่ถือว่าใช้ทักษะในการร้องสูงมากๆเลยนะครับ มีจุดที่ Music น่าจะเพิ่มเติมนิดนึงคือเรื่องของน้ำหนักคำนะครับ หนักเบามากขึ้น แล้วก็อย่างที่พี่สุเมธบอกคือเรื่องของการที่จะให้มันร้อง delay ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคือเรื่องของการที่มองเนื้อเพลงแล้วดูว่าท่อนนั้นเขาสื่ออะไรเขาจะลากต่อเมื่อ มันมีความหมายลึกๆจริง ๆ มันจะได้ดิ่งลงไปในนั้นนะครับ ยังไงก็ถือว่าได้ทำได้ดีมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ กระทงหลงทางครับจาก Music V8 ครับ